สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาดูรถจิมนี่อีกคันหนึ่งนะครับ ที่บอกได้เลยว่า สุดประเทศอีกคันหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าตกแต่งอะไรบ้าง คันนี้ก็เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ เริ่มมาจากรถ standard คอนเซปต์ก็คือเป็นทานิกุจิ Japan ภายนอกก็จะมีชุดกันชนหน้านะครับ กระจังหน้า นี่ครับเป็นของทานิกุจิ นี่ครับ กระจังหน้าตัวนี้จะเน้นโชว์ช่องข้างในนะครับ เพราะว่าคันนี้ครับใส่ชุดเทอร์โบเข้าไปด้วย นี่ครับมีชุดหูลากหน้าด้วยนะครับ ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวรมดำไฟตัดหมอกรมดำนะครับ ด้วยชุด part ของทานิกุจิบวกกับชุดสีของรถคันนี้นะครับ คันนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีบลอนด์เดิมๆจากโรงงานนะครับ ซึ่งหาได้ยากมากในประเทศไทยครับ ที่ผมเจอผ่านมือเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 คันนะครับ คันนี้ครับเป็นสีบลอนด์แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา เรียกว่าตกแต่งพิเศษมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ คันนี้เราไม่ได้ขายนะครับ แต่มารีวิวการตกแต่งให้ดูกันนะครับว่าทำอะไรกันบ้าง ทำอะไรได้บ้าง แต่งเป็นสไตล์ไหนได้บ้าง ชุดท่อเป็น APO Thailand APO Japan นะครับ ไม่ใช่ Thailand พูดผิด กันชนหลังเป็นทานิกุจินะครับ บันไดหลังแหลกหลังคาเป็นของ Front Runner นี่ครับภายนอก clean clean แต่งแบบเรียกว่าคุมโทนดีกว่าครับอันนี้ล้อเป็นของเลนะครับ A-Lab สีดำ ชุดเบรกใช้ N-Lade ช่วงล่างเป็นคัสโก้ทั้งชุดเลยนะครับ ลิฟอัพ 1 นิ้วครับ กันโคลงลูกหมากันโคลง ค้ำต่างๆ โช้คกันสะบัด เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ เรามาดูสไตล์การตกแต่งรถ เดี๋ยวคันอื่นๆก็จะ ทยอยรีวิวการตกแต่งให้ดูกันนะครับ คันนี้ก็ทำไม่นานละ เดี๋ยวจะกลับมา รีเมคใหม่อีกรอบหนึ่งให้ดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง อันนี้น่าจะยาวอยู่ครับ เดี๋ยวขอต่ออีก EP หนึ่งแล้วกันนะ จะให้ดูขุมพลังกับภายในกัน